สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางแฟนเพจ Facebook ShakeHoon แล้วก็ YouTube Channel ShakeHoon นะคะ วันนี้ศุกร์ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาเจอกันนะคะในวันที่ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวบวกขึ้นมาได้อย่างหวุดหวิดละกัน ใช้คำว่าหวุดหวิดก็เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยปาเข้าไป เจ็ดพันห้าร้อย กว่าราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบๆจะ ยี่สิบ รายแล้วนะคะ การที่ศบคออกมาใช้คำว่ายกระดับดีกว่า ยังไม่ถึงกับใช้คำว่าล็อกดาวน์นะคะ คือยกระดับเพิ่มพื้นที่สีส้ม ไหนก็จะมีการ เอ่อ ระงับนะคะ เรื่องของ Test and Go ไปแบบไม่มีกำหนดเลย นั่นหมายความว่าตอนนี้สถานการณ์โอมิครอนกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง แต่โชคดีค่ะ ที่หุ้นไทยได้ประโยชน์จริงๆจากราคาน้ำมันโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สี่ วันติดต่อกันแล้วนะคะ ทั้งน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส แล้วก็น้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยต่างยืนเหนือ แปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นั่นหมายความว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มน้ำมันในบ้านเราตอนนี้ถือว่าได้รับแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นเลย การที่เราจะร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์วันนี้นะคะ ถ้านักลงทุนมีข้อมูล อยากจะสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนช่วงนี้ ทั้งในแง่ของเงินเฟ้อ ทั้งในแง่ของน้ำมันที่เฟ้อแบบนี้ ไหนจะมีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าเข้ามาอีก สถานการณ์แบบนี้จะยังส่งผลต่อภาพบรรยากาศของการลงทุนอย่างไร เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันนะคะ กับคุณเบญจพล สุทธิ์วนิช บริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย เวลท์ ค่ะ คุณเบญจพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เปิดปีใหม่มา ทิศทางอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้น ราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นค่ะ ดอลลาร์สหรัฐเองก็แข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้มันจะกินเวลาไปนานเท่าไหร่คะ
ครับ ก็คงอีกสักพักหนึ่งนะครับคุณต้องต้องแยก
ค่ะ
fundamental ของของแต่ละตัวออกจากกันก่อน
อืม
นะครับเพราะว่า ตอนนี้สิ่งที่ตลาดค่อนข้างกังวลกันเนี่ยนะครับผมมองว่าน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่มีการเปิดเผยรายงานในส่วนของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่าสุดออกมานะครับ
ค่ะ
เร่งเร่งขึ้นดอกเบี้ยเร่งลด คิว อี อันนี้น่าจะเป็นคนน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอดีมีความเห็นของคณะกรรมการท่านหนึ่งอยากจะให้ลดขนาดของ
อืม
balance sheet ด้วยนะครับอันนี้ผมว่าเขาค่อนข้างจะเอฟเฟกต์แรงนะครับ
ค่ะ อืม
เหตุผลหลักๆเนี่ยคงเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับอันนี้เราเรากรองไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้ยินมาแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะดีนะต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าราคาน้ำมันยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับมันก็จะไปเพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ
ความเป็นไปได้ในเรื่องของการปรับลดขนาด balance sheet ของทางเฟด ที่จะเพิ่มขึ้นได้เพราะฉะนั้นระยะสั้นๆเนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วก็ยังยัง enjoy นะกับกับ global play โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น commodity นะครับแต่ว่าในระยะยาวก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเฟดเนี่ยลงความเห็นว่าเออเงินเฟ้อเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยแล้วก็มีการลดขนาด
ค่ะ อืม
balance sheet จริงๆเนี่ยนะครับอันนั้นก็ต้องยอมรับว่าก็จะกระทบในส่วนของสภาพคล่องในตลาดโดยเฉพาะในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นสินทรัพย์เสี่ยงหลายๆตัวเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับตลาดหุ้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีตลาดอื่นที่ที่ที่สะท้อนออกมาค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับอย่างอย่างตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ นั่นก็ทำให้ โอ้โฮ นักลงทุนที่มองราคาน้ำมัน หรือว่าเข้าไปลงทุนในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเริ่มต้นปีเลยนะคะ
ครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับก็จริงๆแล้วราคาน้ำมันดิบก็ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีอ่ะจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วละนะครับ
ค่ะ ปลายปีที่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ฟื้นฟื้นตัวขึ้นมาแต่จริงๆถ้าถ้ามองในแง่ของ fundamental ของราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ seasonal demand ยังคงได้ประโยชน์อยู่
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงสั้นๆเนี่ยก็ยังมีเรื่องของความไม่สงบนะครับใน ในแถวแถวคาซัคสถานในแถวรัสเซียนะครับที่ที่มีเหตุประท้วงกันนะครับกระทั่งรัฐบาลก็ต้องลาออกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของกำลังผลิตในลิเบียที่ที่หายไปนะครับก็ลิเบียก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตน้ำมันดิบเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลนะครับตอนนี้หายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับก็เป็นผลจากการการ การผลิตที่ที่อาจจะไม่ complete ในในประเทศของเขานะครับก็ทำให้
อืม
ตัวของ supply เนี่ยที่กังวลกังวลกันว่าจะกลับเข้ามาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คลายความกังวลลงไประดับหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์พวกนี้ผมมองว่าน่าจะทำให้ราคาน้ำมันดิบยังคงยืนระดับสูงต่อเนื่องถึงสิ้นเดือนนี้ได้นะครับแต่ว่าพอผ่านสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ fundamental ในแง่ของเอ่อ demand ที่ strong ขึ้นมานะครับจาก seasonal demand เนี่ยก็จะเริ่มผ่อนคลายลงนะครับเพราะว่าก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงปลายของฤดูหนาวแล้วนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันดิบก็เริ่มที่น่าจะเริ่มอ่อนแรงลงในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล่น
อืม
ตัวของ หุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะตัวหลักๆที่เราแนะนำอย่างปตทปตทสผหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซี เองเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะเล่นได้ในช่วงนี้นะครับในช่วงหนึ่งเดือนนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังในแรงขายทำกำไรและถ้าหากว่าตัวของราคาน้ำมันดิบมีการปรับฐานลง นะครับอย่างสผเองเมื่อสองวันเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เราก็มีการออกบทวิเคราะห์ออกมานะครับเป็นเป็น earning preview นะครับก็โมเมนตัมยังคงดีอยู่นะครับก็กำไรเนี่ยก็เกือบเกือบหมื่นล้านนะครับในไตรมาสสุดท้ายของของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ให้ภาพรวมๆจริงๆ
ค่ะ
sentiment ก็ยังเป็นบวกนะครับราคาหุ้นก็ได้รับแรงหนุนจาก จากตัวของราคาน้ำมันดิบด้วยนะครับก็ earning ก็ดีนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันดิบก็ขึ้นนะครับก็เลยทำให้สผมันได้บวกค่อนข้างแรง
อืม
นะครับแล้วก็ก็ยังเป็นหุ้นที่เราแนะนำซื้อนะครับก็ยังให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทอยู่นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มมี preview ในส่วนของโรงกลั่นออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละโรงเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ คือพอเห็นราคาน้ำมันที่บวก สี่ วันติดต่อกันแบบนี้นะคะ ปตท.สผ.รอบก่อนที่ทำไฮไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อ่า มีโอกาสใช่ไหมคะที่เราจะได้เห็นราคานั้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับมีโอกาสครับแล้วก็เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของตัวของ
ค่ะ
fundamental เองเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับราคาหุ้นตรงนี้เองก็ยังมี upside มันสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้นะครับรอบนี้อย่างที่บอกคือตัวของราคาน้ำมันดิบน่าจะน่าจะคงดีต่อเนื่องช่วงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังยังมีโอกาสที่จะเห็นราคาน้ำมันราคาตัวของราคาหุ้นสผเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำไฮ รอบใหม่นะครับที่สูงกว่าเมื่อปีที่แล้วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ
ค่ะ งั้นก็สำหรับนักลงทุนที่ยังคง follow แล้วก็กำลังเต็มอิ่มกับกลุ่มพลังงานในตอนนี้สผ.เอง ราคาล่าสุดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ อยากจะให้คุณเบญจพลได้มองกรอบความเคลื่อนไหวในการลงทุนของสผ.ในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ครับก็จริงๆก็ดูแนวรับประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบ ก็ได้นะครับรอย่อลงมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลุ้นไฮที่ที่ต้านแรกอาจจะเป็นไฮเดิมก่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ต้านต่อไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับ
ค่ะ โอเค ก็เป็นรับยอ รอย่อมาหน่อยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้ต้องมาอีกตัวหนึ่งที่คุณเบญจพลแนะนำกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะ ก็คือปตท.ค่ะ สำหรับตัวนี้เอง โห เคยคุยกันไว้ว่าน่าจะขึ้นยากนะคะ แต่พอมาเจอราคาพลังงานนี่เขาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาวันนี้เกือบจะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ มองยังไงกับปตท.บ้างคะ
ครับจริงๆผมผมให้น้ำหนักปตทเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของราคาน้ำมันดิบเท่าไหร่นะครับอาจจะให้น้ำหนักในเรื่องของของ
ค่ะ
new business มากกว่านะครับเพราะว่าเราเชียร์ตัวของปตทในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเชียร์มาตั้งแต่
อืม
ที่เขามีการรายงานในส่วนของแผนการลงทุนห้าปีข้างหน้านะครับซึ่ง คีย์หลักๆเนี่ยก็คงไปในธุรกิจที่เป็น New S Curve นะครับเราเราคงมองลักษณะนั้นมากกว่านะครับ
ค่ะ อืม
คนอาจติดภาพตัวของปตทขายแก๊สขายน้ำมันนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ relate กับราคาน้ำมันดิบมานานแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดีๆสังเกตว่าถ้าราคาน้ำมันดิบขึ้นหรือลงเนี่ยเป็นสะท้อนที่ตัวลูกๆมากกว่านะสผโรงกลั่นจะไปเห็นในกลุ่มนั้นมากกว่าปตทค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับแต่ว่าการประกาศแผนที่ออกมาน่าสนใจเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวของบริษัทเองตั้งเป้าในช่วงห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะมีกำไรจากในส่วนของธุรกิจใหม่เนี่ยในพอชั่นประมาณสัก
อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็คงไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่ธุรกิจเดิมมีกำไรที่ลดลงนะครับเพราะว่าจริงๆตัวของ demand แก๊ส demand น้ำมันเองก็ยังก็ยังเติบโตนะครับอาจจะเติบโตเนี่ยอัตราที่ลดลงนะครับแต่ก็ยังมีการเติบโตอยู่เพราะฉะนั้นตัวของกำไรเนี่ยถ้าถ้าเรามองในแง่ของ
ค่ะ
conservative เนี่ยก็อาจจะเห็นการเติบการการทรงตัวนะครับหรือเติบโตเล็กน้อยนะครับในช่วงห้าปีข้างหน้าแต่ถ้ามี portion ของกำไรจากธุรกิจใหม่เข้ามาในในตามที่ที่บริษัทตั้งเป้าหมายไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญนะจากฐานจากฐานของกำไรของปตทที่ตกเฉลี่ยปีนึงประมาณสักหนึ่งแสนล้านนะครับก็จะมีกำไรจากธุรกิจใหม่เข้ามาสักสาม
อืม
สามหมื่นล้านโดยประมาณก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับเราเลยค่อนข้างจะมีมุมมองที่เป็นบวกนะครับต่อตัวของปตทเชื่อว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยน่าจะมี รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตัวธุรกิจใหม่ ออกมาเยอะขึ้นนะครับทั้งส่วนธุรกิจ
ค่ะ
wellness นะครับธุรกิจ อี วี car เนี่ยอันนี้น่าจะน่าจะชัดเจนขึ้นในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะครับราคาเป้าหมายเราให้ไว้ สี่สิบแปด บาทเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้รวมอะไรเลยนะเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ที่จะเข้าไปที่จะเข้าไปลงทุนนะครับก็ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับตรงนี้เองก็ยังมี
อืม ค่ะ
upside ประมาณสักเกือบสิบบาทนะครับก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณสักเกือบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ยังคงเป็นหุ้นที่รวมๆรายได้ของลูกเขา รวมถึงมี Real Business New Business ใหม่ๆ ที่เข้ามาซัปพอร์ตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะมองราคาเป้าหมาย สี่สิบแปด บาท นี่ก็ยังถือว่ามี upside ในการลงทุนสำหรับปตท.นะคะ ทีนี้พอมาดูจากสถานการณ์
ครับ
ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ก็แข็งค่าแบบนี้นะคะ ทำให้กลุ่มที่มีการอิงกับค่าเงินบาทในบ้านเราที่อ่อนค่าในตอนนี้ อย่างเช่นพวก part การส่งออก หรือว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออก หรือได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า กลุ่มนี้เองเนี่ยยังพอที่จะลงทุนได้ไหมคะ หรือว่าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่มีความผันผวนในแง่ของตลาดทั่วโลกอยู่เหมือนกัน
ครับจริงๆก็ก็ก็มีผลนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของราคาหุ้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกเนี่ยราคาปรับตัวลงมาพอสมควรนะครับเพราะว่าในช่วงปลายปลายปีเนี่ยก็ค่าเงินบาทพลิกพลิกแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรนะ
ค่ะ อืม
เพิ่งจะมาอ่อนค่าในช่วงต้นปีนี้เองนะครับเราก็มองเป็นจังหวะที่ดีนะต่อการต่อการเข้าไปทยอยเข้าทยอยเข้าลงทุนรอบใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิบสิบธีมการลงทุนในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหนึ่ง หนึ่งธีมในนั้นเนี่ยนะครับเรามองว่า หุ้นที่ได้ประโยชน์จากจากการส่งออกเนี่ยนะครับก็ได้ได้ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่า ในแง่หลักๆของของการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งใน key driver สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของภาคการส่งออกนะครับที่ที่ขยายตัวได้ยังอยู่ในอยู่ในการขยายตัวได้ที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกเนี่ยก็ยังก็ยังถือว่าได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม food ที่มีการส่งออกเยอะๆนะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มโลจิสติกส์ที่เกี่ยวกับ support เกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกนะครับก็ยังเป็นหุ้นที่เราสนใจอยู่นะครับ
อืม ค่ะ งั้นก็สำหรับกลุ่มการส่งออกในตอนนี้ โอ้โฮ อันนี้ถ้าจะต้องมุ่งไปสำหรับการส่งออกอาหารเองเนี่ย ทาง เอเชีย เวลท์ มีการประเมินเป็นหุ้นรายตัวตัวไหนไหมคะ?
ครับก็จริงๆก็เราเราก็มองอย่างตัวของ ซี พี เอฟ นะครับตัวของ
ค่ะ
Asian ที ยู เนี่ยนะครับสามตัวเนี้ยก็น่าน่าจะเป็นตัวที่ที่เราโฟกัสอยู่นะครับแต่ในในพอร์ตของเราเนี่ยนะครับเรามี
อืม
cover อยู่อยู่แค่ตัวของ ที ยู กับ ซี พี เอฟ นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าราคาหุ้นตรงนี้เนี่ยก็ลงมาลงมาพอสมควรยกเว้น ซี พี เอฟ นะครับที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวจากช่วงนี้ที่ราคาหมูขึ้นมาค่อนข้างแรง
อืม
นะครับส่วน ที ยู เองเนี่ยก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวของราคาหุ้นก็แทบจะ correlation กับค่าเงินบาทเลยนะครับถ้าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยราคาหุ้นก็มันจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอันนี้ก็สามารถที่จะเล่นเล่นได้ตามตามเทคนิคนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนของ ซี พี เอฟ เนี่ยตอนนี้เรากลับมาให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์ราคาหมูแพงจริง
อืม ค่ะ
นะครับคนกินหมูแพงมากไม่ซื้อก็จะไปกินไก่นะครับก็เสร็จ
อืม ค่ะ
ซี พี เอฟ อยู่ดี ซี พี เอฟ
ใช่ค่ะ
มีทั้งพอร์ตพอร์ตหมูพอร์ตไก่นะครับก็ก็ก็ถือว่า
ค่ะ
enjoy ไปรอบนี้นะครับเพราะว่าท่านที่เราลงไปดูสถิติเนี่ยถือว่า support เขาเยอะนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยหมูเลี้ยงกันในประเทศมาสักสิบแปดล้านตัวนะครับตอนนี้ผู้ประกอบการหายไปเยอะนะครับแล้วเช็คจริงๆแล้วกำลังผลิตเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบสามล้านเองตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
supply หายไปเยอะมาก demand ก็ยัง consume อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดถึงสิบแปดล้านตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนต่างอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าล้านนะครับก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวของราคาหมูเนี่ยปรับปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่เราทราบกันการเลี้ยงหมูรอบนึงเนี่ยมาสักเก้าเดือนนะครับก็ถ้า
อืม
short ขนาดนี้เนี่ยนะครับภาพครึ่งปีแรก confirm ค่อนข้างชัดเจนว่าราคาหมูน่าจะยังคงยืนสูงอยู่นะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับ มาตรการรัฐอาจจะห้ามการส่งออกหมู หมูเป็น นะครับแต่ว่าซี
ค่ะ
พี เอฟ เองก็ไม่กระทบเลยเพราะว่าเขาไม่เคยส่งออกหมูเป็นเลยนะครับเขาก็มีมีแต่ส่งออกหมูแปรรูปไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคนละส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้นื
อืม ค่ะ ค่ะ อ ม
ในแง่ของมาตรการรัฐก็ไม่กระทบในแง่ของราคาขายก็ได้ปัจจัยบวกนะครับต้นทุนตอนนี้ยังสูงนะครับอันนี้สูงสูงผู้ประกอบการทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยเริ่มเราเริ่มเห็นวัตถุดิบบางตัวเนี่ยที่ราคาเริ่มปรับตัวลดลงนะครับตรงนี้เองก็ทำให้คาดหมายได้ว่าตัวของ margin ในระยะยาวนะยังคงปรับตัวดีขึ้นอยู่สำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับตรงนี้เราก็มองว่าค่อนข้างเป็นบวก ก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่สามสิบบาทนะครับตรงนี้ก็ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมี upside ในเชิงปัจจัยพื้นฐานอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังให้คำแนะนำซื้อเหมือนเดิมสำหรับตัวของ ซี พี เอฟ ครับ
ค่ะ อ่า รอบก่อน ก่อนที่จะมีข่าวเรื่องราคาหมูที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าราคาหุ้นของ
ครับ
ซี พี เอฟ นี้ก็คือจะซึมไปเลยช่วงแบบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะ แต่พอแบบเจอ
อ่า
เจอข่าวนี้มาปุ๊บเนี่ย แก็ปเขาที่ก่อนที่จะยกแก็ปขึ้นมามันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็ขึ้นมาทีเดียวเลย ยี่สิบเจ็ด บาท กลายเป็นว่าการที่จะเก็งกำไรของ
ครับ
ซี พี เอฟ ในรอบนี้ยากไหมคะ หรือว่ายังอยู่ในกรอบจำกัดอยู่คะ
ก็ก็จริงๆก็ยังไม่ก็ไม่ยากนะครับก็คือมีกรอบให้เล่นอยู่มาสักสักสิบเปอร์เซ็นต์ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้าดูในจริงๆดูในเชิงเทคนิคก็ยังดูโอเคนะเพราะว่าราคาขึ้นมาเล่นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับอาจจะระยะสั้นๆอาจจะมีมีความกังวลบ้างก็กลัวที่จะจะมีแรงขายออกมานะครับแต่ก็เราก็มองว่าจะเป็นลักษณะแรงขายทางกำไรระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานในระยะสั้นเนี่ยถือว่าหนุนค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของราคาขายที่ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นคือไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉพาะหมูนะราคาไก่ก็ขึ้นนะครับจากที่เราเช็คเช็คเช็คล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดมีแรงขายออกมาทางกำไรในระยะสั้นๆเนี่ยราคาหุ้นไม่ได้หลุดเส้นสองร้อยวันผมก็เชื่อว่ายังเป็นจังหวะที่ดีกับการเข้าลงทุนนะครับดูดูอาจจะดูแนวรับประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สักแถวยี่สิบห้าบาทห้าสิบ แถวๆนี้ได้นะครับที่ที่จะเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็ลุ้นแนวต้านยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบถึงยี่สิบเก้าบาท
ค่ะ อืม โอเคค่ะ กลับมาที่ ที ยู อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ ที ยู เองก็ อ่ะ มีพอร์ตของการส่งออกมากด้วยนะคะใน
ครับ
ใน ในสัดส่วนของเขาเนี่ยนะคะ ทีนี้การลงทุนสำหรับหุ้น
ครับ
อ่า สำหรับราคาเองค่ะ ที่ดูเหมือนราคาเองก็เหมือนจะยืนมาเหนือทุกเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ อาจจะมีแบบหลุดๆไปบ้างช่วง
ครับ
ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ ในตอนนี้การเก็งกำไรหุ้น ที ยู มองไงบ้างคะ
ครับก็มีอาจจะมีการพักตัวในระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าขึ้นมาสามแท่งสีเขียวมันก็พอก็ก็ก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็อาจจะมีการการการพักตัวในช่วงของระยะสั้นนะครับก็อยากให้ดูแนวรับตอนสักยี่สิบบาทสี่สิบนะครับถึงยี่สิบบาทสิบนะครับแนวต้านอาจจะลุ้นกลับขึ้นไปใกล้ๆยี่สิบเอ็ดบาทได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราทำเอาไว้ที่ยี่สิบสี่บาทนะครับก็ระยะสั้นนอกเหนือจากตัวของธุรกิจที่ยังได้ได้ปัจจัยบวกจากภาพรวมของของภาคการส่งออกของประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าตัวของค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มที่จะกลับมาอ่อนค่า
อืม ค่ะ
นะครับไม่ได้อ่อนค่าจาก fundamental ของค่าเงินบาทนะครับแต่เป็นการอ่อนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับ ค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้นเนี่ยนะครับก็เราก็มองว่าน่าจะยัง
ค่ะ
ที ยู ก็น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งที่ได้ประโยชน์ ในเรื่องนี้อยู่นะครับก็ยังให้ความแนะนำซื้อครับแล้วก็อาจจะเล่นเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้ก็ได้
โอเคค่ะ ทีนี้ ต้องทิ้งท้ายในกลุ่มของพลังงานด้วยนะ เพราะว่าถ้ามองว่า โอ้โห ปตท.สผ.ราคาแพงไปไม่กล้าสู้จริงๆ คุณเบญจพลอยากจะแนะนำเป็น sector อื่นไหมคะ ที่ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในตลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้ว ตัวอื่นๆเนี่ยจริงๆก็ยังยังยังสามารถเล่นได้แล้วต้องบอกว่าธุรกิจต้นน้ำเนี่ยนะครับตอนนี้
ค่ะ
upside เนี่ยค่อนข้างได้จำกัดนะครับแต่ว่าในกลุ่มของต้นน้ำทั้งหมดเนี่ยจริงๆสผ.ก็ยังมีเป็นตัวที่
อืม
upside มากสุดนะถ้าเราเทียบกับบ้านปูลานนาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นเป็นต้นน้ำเหมือนกันนะครับเพราะบ้านปูเองเราให้
ค่ะ
valuation ไว้สิบสองบาทตอนนี้ upside ก็เหลือเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่สผ.ยังมี
อืม
upside มาสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าหากว่าใครมองว่าราคาอาจจะขึ้นมาแรงแล้วตอบรับปัจจัยบวกไปมากพอสมควรแล้วอาจจะมาดูหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นบ้างก็ได้นะครับโรงกลั่นก็เองก็ก็ยังก็ยังมีปัจจัยบวกอยู่นะครับเพราะว่าค่าการกลั่นเฉลี่ยในช่วงของไตรมาสสี่ก็ถือว่าพลิกขึ้นมาพอมากพอสมควรอาจจะมีพักฐานลงไปบ้าง
ค่ะ อืม
ช่วงกลางๆไตรมาสนะครับแต่ว่าเฉลี่ยทั้งไตรมาสเนี่ยก็ยังยืนมาสักห้าเหรียญกว่าอยู่นะครับตอนตอนอยู่ในช่วงปีหกสี่เนี่ยค่าเฉลี่ยแต่ละไตรมาสเนี่ยถ้าจะดูง่ายตอนแรกนึกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เลยหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ
ค่ะ
แต่เข้าไตรมาสสี่ไม่ใช่สี่เหรียญละกระโดดเลยนะครับเฉลี่ยมาห้าเหรียญกว่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามองลักษณะนี้เนี่ยในแง่ของ fundamental เนี่ยเฉพาะในส่วนของกำไรจากการดำเนินงานปกติก็น่าจะ enjoy กับค่าเงินค่าการกลั่นที่ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
นะครับมาถึงตอนนี้ year to date ค่าการกลั่นก็ยังยืนเหนือห้าเหรียญต่อบาร์เรลอยู่นะครับแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของสถานการณ์โอมิครอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเรามองว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะครับไม่มีไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของของการบินมากจนเกินไปนักเนี่ยนะครับในส่วนของ
ค่ะ
demand ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยก็ยังไม่น่าที่จะได้รับผลกระทบอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับตรงนี้ก็ยังทำให้ตัวของค่าการกลั่นเนี่ยยังคงยังคงดูดีอยู่นะครับปัจจัยลบเพียงปัจจัยเดียวเนี่ยที่เราเห็นก็อาจจะมีแค่เรื่องของ
อืม
ครูดพรีเมียมที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ทำให้ต้นทุนน้ำมันดิบเข้ากลั่นเนี่ยอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้
อาค่ะ อืม
demand สูงก็ได้ประโยชน์อยู่นะครับหุ้น top pick ของเราเนี่ยก็จะเป็น เอส พี อาร์ ซี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าก็อย่างที่เราเชียร์มาเกือบสองเดือนละนะครับสำหรับ เอส พี อาร์ ซี นะครับราคาหุ้นก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับซึ่งสั้นอาจจะติดแนวต้านมาสิบเอ็ดบาทก่อนนะครับสิบบาทเก้าสิบแถวๆนี้ก่อนนะครับแต่ก็
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่แต่ ระยะสั้นๆก็อาจจะมีการพักตัวนะครับก็ถ้าสมมติว่าคนแบบจะกังวลละว่าเอ้ย
อืม
เอส พี อาร์ ซี ขึ้นมาแรงเนี่ยก็ลองมองตัวเลือก ที่เราเลือกตัวต่อไปก็คือตัวของไทยออยล์นะครับก็ก็ยังน่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐาน สิบสองบาทแปดสิบ นะครับส่วนไทยออยล์เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานไปที่หกสิบหกบาท
ค่ะ โอ้ หกสิบหก บาทเลยนะสำหรับไทยออยล์
ครับ
เอ่อ เอส พี อาร์ ซี แนวต้าน สิบบาทเก้าสิบ นะคะ ต้านถัดไปที่ สิบเอ็ด บาท แนวรับของ เอส พี อาร์ ซี ล่ะคะ
แนวรับผมให้ดูประมาณที่ สิบบาทสิบครับ
อืม โอเคค่ะ ได้ค่ะ คุณเบญจพลคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลมากเลยนะคะ เราคุยอย่างเมามันมากเกี่ยวกับทิศทางของราคาน้ำมันโลกในตอนนี้นะคะ เปิดมานี้
ครับ
บวกไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันศุกร์หน้าเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณเบญจพล สุทธิ์วนิชนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย เวลท์ค่ะ ในตอนนี้พอเราเห็นทั้งเงินเฟ้อ ทั้งราคาน้ำมันก็เฟ้อด้วย ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าคงจะกินระยะเวลาไปสักพักหนึ่งอะนะคะ เลยทำให้กลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มน้ำมันในบ้านเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวยังไงจะสรุปหุ้นรายตัวไว้ให้นะคะ ทั้ง เอ่อ อ่า เขาเรียกว่า upstream ละกันสำหรับกลุ่มพลังงานต้นน้ำเลยอย่างปตท.สผ.รวมถึงกลุ่มโรงกลั่นด้วยนะคะ ที่ก็มีทั้งโรงกลั่นเพียวอย่าง เอส พี อาร์ ซี นะคะ แล้วก็กึ่งๆโรงกลั่นอย่างไทยออยล์ด้วย ซึ่งในตอนนี้เราก็จะเห็นทิศทางของสองกลุ่มนี้นะคะ ที่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี ทิ้งท้ายในวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์แรกหลังเปิดปีใหม่เลยนะคะ ดูกันต่อค่ะ ShakeHoon หุ้นรายตัววันนี้เรามาฟังกันเกี่ยวกับ หุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านของโลจิสติกส์นะคะ เมื่อสักครู่เกริ่นไปบ้างแล้วที่คุยกับคุณเบญจพลว่าทิศทางของค่าเงินบาทในบ้านเราที่อ่อนค่ามันก็จะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ support ให้เป็นอย่างดีสำหรับกลุ่มส่งออกในบ้านเราด้วยนะคะ ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลบวกรวมถึงมี story ที่เกิดขึ้นภายในบริษัทของเขาเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงการเกี่ยวกับ Leo Global Logistics ค่ะ จริงๆก็ครบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่หุ้นตัวนี้เนี่ยเข้ามาเทรดในตลาดหุ้น แต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยภาพของการลงทุน โดยเฉพาะปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้เราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นจากเดิมที่อยู่กันหลักหน่วย เข้าตลาดมาตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ มีทั้งปัจจัยบวกโดยเฉพาะ โอ้โห ไป merge กับทางประเทศจีน China Post นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง โอ้โห topic สำคัญเลยที่เป็นตัว upside ของ Leo Global Logistics ได้เลยนะคะ ทีนี้ ดูกันที่พื้นฐานกันก่อน พื้นฐานของ Leo Global Logistics ค่ะ ดูจากผลการดำเนินงานเนี่ยยังคงเติบโตได้อย่างโดดเด่น จริงๆรอบปี หกสาม แล้วก็ปี หกสี่ ที่ผ่านมา สอง ปีซ้อนเนี่ยนะคะ ทิศทางผลประกอบการยังดีอย่างต่อเนื่องเลย แล้วมองว่าปี หกห้า จะยังทำจุดสูงสุดใหม่ หมายถึงกำไรนะคะ จะยังทำ all time high ใหม่ ก็มองกันไปถึงหลัก สองร้อย ล้านบาทเลย คือมันมีทั้งปริมาณการขนส่งสินค้าทั่วโลกที่ก็ยังเร่งตัวขึ้น เพราะว่าค่าระวางเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะยังทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง เร่งได้รับอานิสงส์ด้วยจากการเป็นพันธมิตรกับ China Post ยูนานอย่างเต็มปี แล้วก็เตรียมรับบริหารจัดการขนส่งสินค้าผ่านโครงการรถไฟจีน สปป.ลาว ภายใต้ความร่วมมือกับ China Post ยูนานด้วย นั่นหมายความว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกมาหลายตัวเลยนะคะสำหรับ Leo Global Logistics เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงเลยที่เขาไป merge กันกับทาง China Post เนี่ยทำให้ story ที่มันเคยเก็บเกี่ยวกันมาได้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันจะออกดอกออกผลในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ จับตาค่ะว่ากำไรในช่วงปีนี้เนี่ยจะ all time high ตามมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ประเมินเอาไว้หรือเปล่านะคะ Leo Global Logistics นี้ทำให้เมย์ต้องนึกถึงบทวิเคราะห์ของทางคุณวิกิตเลยนะคะ ที่ก็แนะนำกันมาตั้งแต่ในช่วงที่หุ้นเนี่ยเข้าตลาดเลย และเป็นไงคะวันนี้ราคาหุ้นเขาเกือบจะทะยานไปถึง ยี่สิบ บาทแล้ว นี่ถ้าดูจากราคาหุ้นนะคะ ตั้งแต่ อ่ะก่อนเข้าตลาดเลยนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ย สามบาท อ่า สามบาทหกสิบหก สตางค์นะ ในช่วงนั้นตั้งลำอยู่นะคะ ช่วง ไอ พี โอ เนี่ย วอลลุ่มเข้ามาแล้วก็เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นหุ้นหลายเด้งละกันที่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเรามองจากภาพตาเปล่านะคะ คือเรารวบรวมบทวิเคราะห์จากคุณวิกิตด้วย จากหลายค่ายด้วยนะคะ แล้วก็จากปัจจัยพื้นฐานที่เขามี แล้วก็มี story พื้นฐานของเขาจริงๆอ่ะที่คอย support มาจากราคาณวันเข้า ไอ พี โอ นะตอนนั้นอยู่ประมาณ สาม บาท สี่ บาท ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาท ก็ถือว่าราคาหุ้นเองก็ทำ all time high อย่างต่อเนื่อง อย่างวันนี้เนี่ยราคาก็ไป สิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ ถามว่าในการเก็งกำไรอาจจะต้องรอย่อหน่อยนะคะ ถ้าอยากจะเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ก็คือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้า วันมาติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ ถ้าจะย่อลงมาหน่อยอาจจะต้องแบบหลุดสักประมาณ สิบหก บาทต้นๆนะคะ ที่จะเก็งกำไร แต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่สายแบบว่ามองกันยาวๆนะคะ มั่นใจทั้งในแง่พื้นฐาน มั่นใจในผลประกอบการ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้น เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่ฝากเอาไว้พิจารณาในการลงทุน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับกลุ่มโลจิสติกส์ละกันที่น่าจับตา แล้วก็มีเก็บไว้ในพอร์ตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ นี่เป็น Leo Global Logistics นะคะ วันนี้ราคาพุ่งขึ้นได้เป็นอย่างดีเลย โห หลายค่ายมีแอบมองไว้นะคะ ว่าราคาเป้าหมายพื้นฐานจะไป สิบเก้า บาทนะคะ บางค่ายก็มองกัน ยี่สิบ บาท แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงแล้วเราให้ดูกันในแง่การเก็งกำไรค่ะ รอย่อมาสักหน่อยนะคะ สัก สิบหก บาทต้นๆ ค่อยเข้าไปลงทุนใหม่ แต่ว่าถ้าจะลงทุนกันเป็นระยะยาวก็สามารถซื้อลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ product ของ Success More ค่ะ ในวันนี้เรามาฝากกันเป็นไฟโตวีนะคะ สำหรับไฟโตวีค่ะ เป็นสารสกัดจากกีวีเลย ซึ่งก็ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ก็ช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเรื่องของใยอาหารจากกีวีนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจ product นี้สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนนะคะของ Success More ทั้งในเว็บไซต์นะคะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของทาง Success More ด้วยค่ะ ทักทายคุณผู้ชมนะคะ คุณพิสมัยนะคะจาก YouTube Channel สวัสดีค่ะ รวมถึงคุณน้องรักเทรดเดอร์จาก Facebook Fanpage ของ ShakeHoon สวัสดีค่ะ ยังไงแล้วคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาดูรายการของเราเห็นว่าเป็นประโยชน์ อยากจะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปกระจายต่อเพื่อปรับพอร์ตการลงทุนในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ว่ากลุ่มไหนเป็นอย่างไร story ของหุ้นแต่ละตัวเป็นอย่างไรเพื่อให้ไม่พลาดในการสร้างกำไรจากการลงทุนในหุ้นรายตัวก็สามารถแชร์จากลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ทั้งใน Facebook Fanpage ShakeHoon แล้วก็ YouTube Channel ของ ShakeHoon นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เรามาเจอกันค่ะ เวลา สามโมงครึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงที่เราต้องอัปเดตเรื่องของการลงทุนกันซะหน่อยค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เปิดมาแค่ สี่ วัน แต่ดูเหมือนจะเจอความผันผวนหนักหนาพอสมควรนะคะ สัปดาห์หน้ามาปรับพอร์ตอัปเดตเรื่องการลงทุนกันใหม่นะคะ วันนี้เมย์และทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ